สวัสดีค่ะ พบกับมินิฟาร์มอีกแล้วนานๆทีจะมา ถ่ายชมนะคะ วันนี้วันที่ อ่า สิบสี่ มีนานะคะ ช่วง เย็นแล้วแหละ สี่ห้าโมง อากาศร้อนนะ เริ่มเข้าร้อนแล้วนะมีนา พามาชมผักค่ะ อันนี้เป็นเรดโอ๊ก พันธุ์โอปลิกนะ อันนี้ฟิลเล่ แล้วก็คอส กรีนรีเซอร์ค่ะ ก็พอไปได้นะ หน้าร้อน ยัง อันนี้ยังไม่ถึงอายุการเก็บเกี่ยว ทรงมันจะไอ้นี่หน่อย จะยืดโคนหน่อย เอาลงไม่ทัน รากยัง ก็ยังโอเคอยู่นะคะ หน้าร้อน มันก็จะมีต้นเสียปะปนกันไปนะ ตอนยังเป็นก้าอนุบาลเราลงยืดไปหน่อยนะคะ ทรงมันก็เลยจะเสีย แล้วมันทำให้น้ำหนักเบา มันก็ไม่สวยเลยแหละ อันนี้ ในเคสที่แบบยืด ยืดมากเลยนะเนี่ย อันนี้ ผักสลัดก็เราก็เดินดูทุกเย็นนะคะว่า มันเป็นยังไง มันรากมันเน่าไหม มีปัญหาอะไรบ้าง ช่วงกลางวันอากาศร้อนนะ แต่เรดโอ๊กยังไปได้สวยนะ ยังเป็นดูเป็นพุ่ม ถือว่าโอเคในระดับหนึ่งนะคะ ถ้าผักทรงอย่างนี้ เดี๋ยวไว้มาพาชมผักใหม่นะคะ